สวัสดีครับ ภารกิจช่วยลูกไก่ตกลงไป
ไม่ใช่
ในท่อครับ
เนี่ย
ซึ่งเป็นน้ำมันครับ
อย่าไปไหน
ได้แล้วใช่ไหม ได้แล้ว
ได้แล้วครับตัวหนึ่ง แล้วมีกี่ตัวครับพี่ สี่ตัว ลูกไก่ชุดนี้เมื่อเช้าผมได้ลงคลิปไปแล้วครับนะ แต่ก็ ไม่ทราบว่า จะมาโชคร้ายครับเขาออกจากตรงนี้ครับนะเดี๋ยวผมจะให้ชม เนี่ยออกจากตรงนี้
แม่มันเอาไหม
เนี่ย
ตอนแม่มันเอา
ท่านผู้ชมจำได้นะเมื่อเช้าผมถ่ายใช่ไหม
ตาย ตัวเอง
แล้วเขาจะพาลูกออกมานะ พอออกมาแล้วมาตก ถังน้ำมันพอดีครับนะ ลูกเขาตกถังน้ำมัน เนี่ย เดี๋ยวผมจะพาไปดู ครับ
ไก่ต้องช่วยภารกิจไก่
นะครับนะ
ไม่แต่ว่าไก่เนี่ยไม่เคยช่วยเราเลย
ครับนะ เนี่ย ไม่ทราบว่าจะรอดด้วยครับ เห็นไหม โอ้ เดี๋ยวผม พาเข้าไปชมอีกด้านหนึ่งครับนะ
ตัวละสี่เหรอ
นะครับนะ
ไม่ดี
พี่วันชัยเราต้องแยกมันก่อนไหม แยกใส่กล่องก่อนไหม
ตามแต่สะดวกพ่อค้า
แบบ ไม่ผมว่าเอาอาบน้ำก่อนไหมอาบน้ำแป๊บน้ำอะไรให้คราบน้ำมันมันออกอ่ะ
ก็ดี
ผมว่าดีนะดีกว่าปล่อยไว้แบบนี้ไม่เหลือนะถ้าแบบเนี้ย
ก็ดี
ใส่แชมพูใส่อะไรเนี่ยล้างให้เขาเสร็จแป๊บเดียวใช้เวลา
เอาเลย
ฮะ
จะล้างมือ
มาเดี๋ยวผม ถ้าปล่อยไว้แบบนี้คง ไม่รอดครับนะ ดูดิ ไม่รอดครับนั่นเนี่ย
แล้วพวกข้าจะให้ทำยังไงอ่ะ
เราต้ องจับแล้วอาบน้ำ
ใช่ใช่
อาบน้ำแล้วก็ใส่กล่องแยกไว้เพื่อความอบอุ่นพอเขาแข็งแรงเราถึงปล่อยนะถ้าทิ้งไว้แบบนี้คงไม่รอดครับนะ
ฮะ
เอาเดี๋ยวผม
นี่ตรงนี้ตัวนี้
ไหนพี่
นั่นเดี๋ยวตัก
โอ้
ยามีอะไรมีหมด
ได้
เฮ้ย เราต้องเดินตามเลย
มันเลยอย่างปลาไป
อย่าเป็นอย่างปราบอยู่ ได้
โอเค
อย่าถ่ายตัวเองเข้านะ
เดี๋ยวผม ตัวพวกกาอยู่อันนั้นตัวกาตัวนึงนะ นี่ฝั่งนี้ตัวนะ นั่นสองตัวเลย
เอาพี่จับ
เดี๋ยว นี่จับได้แล้วตัวนึง เดี๋ยว น้ำมันเหม็นทิพ
โอ้
น้ำมันเหม็นทิพเป่งเลย ไอ้ตัวนั้นไม่นั้น ดูข้างในดู ไอ้นั้นไม่ติดไม่เป็นไรพวกกาดู
ติดนิดนึงติดนิดนึง
ดูตรงกวางดู
ไหน
ดูกวางดูกวางสุดนู้
ออกไปแล้วเหรอ
ดูอยู่หัวสุดนู้
ไม่อยู่ไหมอยู่ในนี้ไหม
ไม่อยู่อยู่ข้างนอกนะ
ออกไปแล้วใช่ไหม
นี่ในนี้สองตัวผมจับไปตัวนึง
ไหนอ่ะ ครบไหม
สี่ตัวเหรอ
เออ
ไม่รู้สึกว่า
ฮะ
มันจะสี่ตัวไหมก็ไม่แน่นะ
นี่พี่ ครบแล้วไหม
นี่สี่ตัว นี่ในนี้สอง อ้าว
ไป
แล้วนะ
ครบแล้วนะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
อาบน้ำ
เอากล้องเอาเลยไหมเอาก็มือตกกับปลกแล้ว
มาพี่มายังไม่เสร็จ ยังไม่จบครับ
เชิญครับเชิญ
แชมพูมีไหมพี่
เก่งไก่ลุยให้ปลาทุ่งไก่ลุย
ป้าวันเดียวถึงก็ไงดี
ฉันนุ่งผ้าให้ดีป่ะ
ป้าถุ งจะรู้อยู่
พี่ออก พี่เอาอันนี้ได้ไหม
เอาคนเดียวถือกล้อง
อันนี้ได้ไหมพี่
ล้างมือเลยใช่ไหมแบบนั้นแหละ
ได้ไหม
ได้
พี่ หนูพี่มา เอาพ
อะ
ี่จับเฉยๆเหรอเอาไม่ได้ถ่ายเหรอ
เออ ก็ถือเฉยๆนึกว่าจับอยู่แล้ว
ผมว่ากดถ่ายแล้ว
นี่มาล้างมือตรงนี้จะไปไหน
ได้แล้วใจแล้ว นางกินอะไรไง
ผมก็นึกว่าถ่าย
ถ่ายอยู่
ถ่ายอยู่
ไม่รู้ยังอีกไหม เดี๋ยวตกหลุมอีกนะ โอ้ยแต่ละตัวน่าดู
แบบไหนนี้เราต้อง
เราต้องเดี๋ยวน้ำใส่
น้ำใส่แล้วยังก็ใส่ทีหลังไอ้พวกกะ
เอาน้ำใส่ก่อน
ใส่ก่อนเนาะค่อยไก่ทีหลังเนาะ
นึกว่าไปร้านเสริมสวยดีกว่ามั้ง
ฮะ
ร้านเติมสวย
เอาน้ำใส่ก่อน
เอาใส่ก่อนนะ
น้ำกับสันเลย
ครับร้านเติมสวยดีที่สุด หาเรื่องกันนี่ไม่ใช่อะไร อะ อะไรเจ้า ว่าพวกเรานี่หาเรื่องนี่นะ
เปิดฝาเทลงไปเลย
ว่าพวกเรานี่ไม่ใช่อะไรหรอกหาเรื่อง
เดี๋ยวนะ
ว่า พวกหาเรื่องนะ
คิดถึงไอ้เปียกเลยต้องทำหรือเปล่า
เออ นั่นแน่เราเนี่ยเรา
ที่จริงน้ำเควบลงออกหมดเลย
จะอะไรเนี่ยนะ
ไม่แต่น้ำเควบออกหมดเลย
นั่นน่ะโอเค
โอ้ตาโอ้ตายเลย
จริงเหรอ
โอ้ตาปิดหมดเลยอ่ะ
ต้องเอาไอ้นู้นพวกต้องเอาไอ้จันไอ้น้ำเควบมันทีเดียวออกไปเลย
ฮะ ไม่ออกเลยเนี่ย
ไม่มันแสบตาไหมมันเข้าตาไปพวกกาล้างก่อนนะล้างมันก่อนเลย
โอ้ทั้งแสบทั้งอะไรเลยเนี่ย ไม่ เฮ้ย
ไก่มันไม่แสบตา
ล้างน้ำธรรมดาก่อนเนาะ
เออ ไก่มันไม่ใช่แสบตา
เออฉีดไปเลยทีเดียวแป๊บเดียวนี่
โอ้ยพ่อค้าไม่อันก่อน
พี่เหลือมไป
เอาเลย
กล่องกระดาษที่ใส่ของมาเราพวกเราเนี่ยเอามาพอผมล้างเสร็จก็จะได้
ผมจะหาที่ตรงไหนอ่ะ
ฮะ
หน้าบ้าน
หน้าบ้าน
เนี่ยนี่มีนี่
นวดตาเจียวมีอยู่
ฮะ
ตาเจียวมีอยู่
จะรอดไหมเนี่ย
รอด
รอดนะอ๋อพี่
อะไร
กล่องเอากระดาษอะไรมาก่อน
อ่ะใส่ไว้นี่กัน
เออ
เออได้พี่ ถูกต้องไหมเนี่ย
นี่เดี๋ยวนึ่งเลย
ล้าง
ไม่มีเนื้อพอได้เคี้ยวแล้ววะ
เอาฉีดไปก่อน ใส่ไปแกลุงเจ้าใจจันเลยนู่นลุงเจ้าใจจันเลย
ฮะ
เออใส่ไปเลย
ไปเลยเหรอ
รูดออกเลยพ่อกะ
เอาเยอะไหมเนี่ยน้ำ
เดี๋ยวมันตาย
รูดที่ตามันออกอย่าให้น้ำเข้าปากมัน
ไม่ไก่ไม่แทบตาหรอก
ฮะ
มันไม่
เอาล้างเลยพ่อค้าล้างเลย อย่าให้เยอะจัด
นั่นน่ะเห็นไหมตามเปิดได้แล้วพ่อกะล้าง
ฮะฮะ
นั่นน่ะ ตามันเปิดแล้ว
ฉีดไหม
ฉีดนะอย่าฉีดตาฉีดเลยฉีดอ่างง
ฉีดที่ตัว
วาระกิจช่วยท่าน แต่ไม่มีใครจะช่วยเรา
ล้างอีกรอบไหมเนี่ยโอ้
ได้ก่อนได้ก่อน
ได้แล้ว
ฮะ
เดี๋ยวแม่แล้วไปให้แม่มัน
ฮะ
ไม่เนี่ย
ใส่เตาอบให้มันแห้งคนแห้ง
เออ
มีอบเหรอ
โน่นไง
ไมโครเวฟบ้านผมมี
ไมโครเวฟ
อบได้ผมตายด้วยเลย
ออก
ไม่มีอากาศ
มาเคี้ยวได้เลย
เกี่ยวตั้งกระดูกเลย
เอออันไหนออกดีแล้วพ่อค้าเห็นไหม
ไม่รู้ตัวไหนอะมันอยู่ในน้ำมันเครื่องไงล่ะไม่ได้อยู่ข้างบน มันอุบอยู่ในน้ำมันเครื่อง
โอ้
พักใหญ่แล้วล่ะเราต้อง
ถ้ารอดนี่ก็ปาฏิหาริย์นะ
อ่ะเอา ฉีดเอาไว้เนี่ย
หืม
ฉันไม่ต้องทิ้งเปล่านี่
อันน่ะเกลี้ยงแล้ว
เอาน้ำฉีดเข้าไปเลยนี่เอาได้แล้วล่ะ
ใหญ่หัวมันจมพ่อค้าใหญ่หัวจม
มันว่ายน้ำเป็นไง
น้ำไม่ลึกมันไม่เป็นไร มันยืนได้
โอ้ดีไปว่าดีพวกเราก็ชอบ พวกเราในพวกว่างงานนะ
ครบยัง
อย่างตัวก่อนอย่าเทเดียวหลังตัวนุกก่อนนะ
ให้มันยืนได้ผมว่าจะให้ระบบยืนนะ
อ๋อ
โอ้โหว่ายน้ำนี่
คือให้เขาว่ายน้ำแบบมันก็จะดีมันก็จะดีขึ้น
ไอตัวนี้เมื่อกี้มันเพิ่งมาเลอะทีหลังหรอกมันไม่ได้เลอะทีแรกมันมีอยู่สี่ตัวที่มันเลอะอยู่ ไอตัวนั้น
ไม่บางทีมีอยู่อีกมึงพ่อค้าที่เหลืออยู่ผมเห็นมันเจ้าวิ่งดำๆอยู่ต้องไปดูไหม
มีไหม มีอีกไหม
เดินไปเลย
ต้องไปดูก่อนทั้งหมดมันมีกี่ตัวพี่นี่
ที่ฉัน
ห้าตัว
เอามาจากแกลลอนละสี่ตัว
สี่ตัวนะ หรือว่าเราจะเอาไปคืนแม่มันแบบนี้เหรอ
ให้แม่มันอุบอ่ะ
เออแม่มันอุบก็ได้พ่อค้า
เดี๋ยวมันวิ่งตามแม่มันเองอะ
ฮะ
มันวิ่งตามแม่มันเองอย่ามาไว้งี้เดี๋ยวมันนานเกิน
เพราะว่าถ้าไว้แบบนี้มันตายนะ
เดี๋ยวแม่มันไม่เอามันต้องตามแม่มันไง
เหรอ มันคล้ายๆว่ามันจะได้
ให้มัน
กระตุ้นด้วยนะ
ไปอยู่กับแม่มันได้วิ่งกับแม่มัน
พอยังเนี่ย
พอแล้ว
ฮะ
สะอาดแล้วได้
ให้มันได้วิ่งกับแม่มัน
เอาอีกไหม
ได้
พอแล้วอย่าให้นานเกินเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวมืดนี่มันกลับไม่แม่มันไม่เอานะ
นะเออนะ
มันกลับไม่ได้แม่ไม่เอาแล้ว
ไปหาแม่มัน
ฉันก็ไม่รู้นะฉันคิดว่า
ไปได้ไอ้
มันไปหาแม่มันนะ
อยากใส่โครงไว้หมดเลยว่าครับ
ฮะ
คิดว่ามันเป็นนก นี่เลยแต่ไม่ได้ตกมา ตกกักขัน
เดี๋ยวผมลอง รอให้แม่มาเอาคงไม่มาเดี๋ยว ลองเอาไปส่งแม่มันดู เพื่อ จะได้ความอบอุ่นจากแม่เขา
ตัวนี้ไปด้วยนะครับ มีพ่อค้าเหลืออยู่อีกตัวนะ
ไหม นะ
เด้
ต้องล้างมันออกล้างน้ำมันน่ะ
ล้างเร็วล้างเร็ว
ถ้าไม่ล้างหัวไปตายหมดนะ
ล้างก่อนเลย อันนั้นแม่เอาไม่เอาเธอไปปล่อยไว้ตรงนั้นเลยพ่อค้าเดี๋ยวไปหา
อืม
อย่าเข้าไปเยอะ
ครับเข้าไปแล้วครับนะ อีกตัวหนึ่ง เข้าไปแล้ว ไปลุกไป ไปลุกไป เข้าไปไปลุกไปหาแม่ นะเข้าไป เข้าไปครับ ครับนะ เดี๋ยว เป็นอย่างไรเดี๋ยวเราค่อยติดตาม ชีวิต ลูกไก่ของเราว่าจะรอดไหมครับนะ เดี๋ยวผมก็จะปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ ต่อไปเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตว่า ลูกไก่ของเราที่โดนน้ำมันนะจะเป็นอย่างไรตอนนี้ผมก็ช่วยได้แค่นี้ครับก็คือนำลูกไก่ ที่ตกน้ำมันนะไปล้างแล้วก็ อย่างที่เห็นในคลิปก็จะมาส่งแม่เขา เดี๋ยวให้แม่เขาให้ความอบอุ่น ดูซิว่าจะ สมัครสมานหรือว่า รักษากันอย่างไรนะครับครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ